โก้ครับโก้ครับ
ครับ สามรอบแล้วครับคลิปนี้ ถามมา
อันนี้
จะพูดว่าลูกค้าถามมาว่าไฟตัดหมอกหน้าอยู่ไหน
ใช่ครับ
โอเคครับผมสามรอบแล้วที่อัดมาชมครับ โอ้โห
แล้วเราถามก่อนว่าทำไมทำหน้าอย่างเงี้ยครับ
เหนื่อย
อ๋อเหนื่อย
เหนื่อย
ขอดูหน้าเหนื่อยนะ โอ้โหหน้าเหนื่อยหน้าเหนื่อยนะ
โอเค นี่อันดับแรกเลยครับนี่คือ ที่เปิดไฟหน้านะครับการที่จะเปิดไฟตัดหมอกนะครับต้องเปิดไฟขั้นต่ำนะครับคือไฟหรี่ก่อนคือหมุนตรงนี้หนึ่งทีเป็นไฟหรี่
อ่า นี่คือเราสังเกตไอ้จุดเขียวขาวตรงนี้ใช่ไหมว่าอยู่ตำแหน่งอะไร
ตรงนี้ ใช่ครับตรงไหนนี้คือไฟหรี่นะครับผม
อ่า
ส่วนตรงนี้ข้างๆเขาคือไฟตัดหมอกหมุนไปเลยนี่แบบนี้นะครับ
อ่า อ่าฮะ
หมุนขึ้นปุ๊บอ่ะอันนี้คือเราเปิดไฟตัดหมอกนะครับสังเกตจากหน้าจอผู้ขับขี่นะครับนี่
อ่า
ตรงนี้ตรงนี้นะครับตัวขวาตัวขวาตัวขวานี่
อ่าตรงนี้ อ่านี้อันนี้กล้องโฟกัสไม่ได้ไม่เป็นไร
อ่าครับผมอันนี้คือไฟตัดหมอกนะครับผมเวลาปิดนะครับก็ บิดกลับปิด
บิดตรงนี้คือไฟตัดหมอกอยู่ตรงนี้
บิด บิดเปิด ใช่ครับตรงกลางนี้นะ
อ่าไหน ไหนลองเปิดนะ
นี่เปิดอยู่ครับ
อ่าลองปิด
ปิดครับ
เนี่ยสัญลักษณ์ไฟจะหายไปใช่ไหม
ถูกต้องครับผม
อ่าโอเค
โอเคนะครับผมแล้วก็ปิดไฟเรียบร้อย
โอเคเดี๋ยวให้ดูด้านหน้าให้ดูด้านหน้าแล้วกัน ลองเปิดไฟหรี่หน่อยไฟดวงไหนทำงานบ้าง
อ่านี่คือไฟหรี่นะครับ
อันนี้คือไฟหรี่อะครับ
ถูกต้องครับ
โอเคครับ
อ่านี่
อ๋อนี่ไฟตัดหมอกใช่ไหม
ถูกต้องครับ
อ่าไฟหน้าไฟหน้า
ไฟหน้าครับ
อ๋อโอเค
อ่า สำหรับ ไฟตัดหมอกนะครับก็ยังคงแนะนำว่าให้เป็นสีเหลืองนะครับผมเพราะว่าเราต้องการใช้เขาในกรณีที่ตัดหมอกตัดฝนนะครับผมเลย
ตัดหมอกตัดฝน
ใช่ครับผมแต่ตัดใจจากคุณไม่ได้เลย
ก็คือพูดง่ายว่าฝนตก <laughs> ตัดเธอไม่ได้จริงจริง
พ่อครับผมสวัสดีครับ